สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำแหนมหมูกระดูกอ่อนทำกันแบบง่ายๆ อร่อยอร่อยค่ะทำเสร็จแล้วเราก็จะนำมาทอดให้สุกแบบนี้นะคะสำหรับแหนมหมูกระดูกอ่อนจะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดี สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะนำกระดูกอ่อนไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำดีแล้วเราก็จะนำกระดูกอ่อนมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป ก็จะมีเกลือแกงค่ะสำหรับเกลือที่ใช้แนะนำให้เป็นเกลือแกงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกลือสินเธาว์ถ้าเป็นเกลือป่นเม็ดเล็กๆใช้ไม่ได้นะคะ ตามด้วยชูรสค่ะ ต่อไปก็จะใส่ข้าวเหนียวนึ่งสุกลงไปค่ะสำหรับข้าวเหนียวนึ่งสุกได้มาแล้ว แล้วก็นำไปล้างกับน้ำเพื่อให้ข้าวไม่จับกันเป็นก้อน จากนั้นก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำดีแล้วเราก็จะเทใส่ลงไปในชามผสม ตามด้วยกระเทียมตำพอหยาบๆลงไปนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วค่ะ เราก็จะทำการนวดกำกำบีบบีบนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างซึมเข้าไปในกระดูกอ่อนค่ะ การทำแบบนี้นะคะก็จะทำให้แหนมหมูกระดูกอ่อนของเราไม่เน่าไม่เสียค่ะ ก็จะใช้เวลานวดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สำหรับแหนมหมูกระดูกอ่อนของเราก็นวดได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำมาใส่กล่องไว้นะคะ จะใส่กล่องก็ได้หรือว่าจะใส่ถุงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะนำมาใส่กล่องไว้นะคะ นำฝามาปิดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางแหนมหมูกระดูกอ่อนไว้ที่อุณหภูมิห้องปกติไม่ต้องแช่เย็นเป็นเวลาสองวัน ถ้าอากาศร้อนอาจจะเปรี้ยวเร็ว ถ้าอากาศหนาวอาจจะเปรี้ยวช้าก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะ สำหรับแหนมหมูกระดูกอ่อนของเราก็หมักครบเวลาสองวันแล้วนะคะ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะนำไปทอดกันค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาทอดค่ะ เราก็จะนำแหนมหมูกระดูกอ่อนเทใส่ในชามผสมไว้ คลุกด้วยแป้งทอดกรอบบางๆนะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณสองช้อนแกงค่ะ จะไม่ใส่เยอะนะคะ เวลาเรานำแหนมหมูไปทอดนะคะ ก็จะมีความกรอบนิดนึงค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป รอให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่แหนมหมูกระดูกอ่อนลงไปค่ะ ไฟที่ใช้แนะนำให้เป็นไฟกลางนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเกินไปค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้แหนมหมูกระดูกอ่อนของเราไหม้ก่อนสุกได้นะคะ จากนั้นก็ทอดต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง เพื่อให้แหนมหมูของเราสุกกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ แหนมหมูกระดูกอ่อนของเราก็ทอดสุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พอสะเด็ดน้ำมันดีแล้วเราก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำแหนมหมูกระดูกอ่อน ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ